ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้กันก็จะบอกมาบอกว่าน้องนะคะ อายุน้อยนะคะ อายุอายุเท่าไหร่นะ
ยี่สิบสอง
อ่าอายุยี่สิบสองนะคะ แล้วก็ไปที่ไหนออกยากเนาะแล้วก็มาที่นี่เอกสารไม่ยุ่งยากออกง่ายไหม
ออกง่าย
อ่าพอเอกสารครบแล้วก็ประมาณกี่วันผ่านสองวัน
สองสองสามวัน
เนาะออกง่ายเนาะค่ะ แล้วก็ประทับใจร้านนี้ยังไงบ้างเอ่ย
ก็รถสวยค่ะรถดีมากค่ะ
อ่า
แล้วก็บริการดี
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับการเพชรคาร์เซ็นเตอร์นะคะ การจะมาสอบถามลูกค้านะคะ ว่าออกรถที่นี่ออกง่ายไหมเซลล์เป็นกันเองไหม แล้วก็ออกมากี่คันแล้ว ออกออกจากร้านเพชรนี้มากี่คันแล้วอะ
สี่คันครับ
สี่คันเนาะผ่านง่ายทุกคันเนาะ
ทุกคันครับ
ค่ะ แล้วก็เซลล์ช่วยในการเลือกดันเอกสารสุดๆ ใช่ไหมคะอยากให้ฝากถึงร้านนี้นิดนึง
ใช่ครับ ใครอยากได้รถโซ่เพชรคาร์เซ็นเตอร์ครับ
ดียังไง
สาขาสองราชภัฏ
โอเค
ครับผม
ค่ะ ขอบคุณค่ะ